ผมเจอ biome swamp แต่มันจะไม่ใช่เกาะกลางทะเลแต่ลักษณะของมันมันก็ดูคล้ายเกาะในความทรงจำมากเลย
สวัสดีครับพี่น้องเฮ้กราบซาวีดาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกัน
โอเคขับเรือเทียบท่า
อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ
เย่ ถึงจะอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ก็ต้องตัดไม้ครับผมนะเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบ
เรานะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับแต่ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดานะครับ
อ้าว
มันคือ Minecraft โอ้ยโอ้ยโดนยิงไอ้มันไอ้ฮอกอะช่วยกูด้วย
เมืองสยาม ไปไป เช้าวันที่ห้าผมได้สังเกตอะไรบางอย่าง biome swamp จะเป็น biome ที่ติดกับเกาะใหญ่อยู่ไม่สิเรียกว่าทวีปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอเคลียร์พื้นที่ให้เรียบโอเคเรียบร้อยถึงตาแกแล้วซึ่งแน่นอนครับผมต้องการเกาะให้สมจริงผมเลยใช้วิธีธรรมชาติ
อุ้ย โคตรเสียวอ่ะทุกคน ดูสภาพ อือหือ เละไม่มีท่า
ธรรมชาติคือบล็อกสีแดงแล้วก็มานั่งเคลียร์ฟิสิกส์น้ำให้มันดูเรียบมากขึ้น
นี่นะครับโอ้ย ไอ้ ห่า โอ้ยโอ้ย
โอเคสวยงามเหมือนหางวาฬเลย
นี่ หนีเลย
แล้วก็ได้เวลาสร้างบ้านครับผมซึ่งวัสดุในการสร้างรอบนี้จะเป็นอิฐทำไมผมถึงใช้อิฐหรอเท่าที่ผมจำความได้เมื่อแปดปีที่แล้วผมคิดว่าอิฐมันเป็นสิ่งที่แข็งแรงมากแต่วันนี้ทางเรื่องหมูสามตัวมันมีหมูตัวหนึ่งสร้างบ้านไว้ให้มันแข็งแรงนะขนาดหมาป่าเป่ายังไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันมันมันจอเมนผมละแอ อันนี้เป็นไมค์ครับของประเทศไทยเลยนะครับทุกคน อันนี้คือผมตายแล้ว
ซึ่งสองหลังแรกมันก็คือไม้กับ
มันใกล้เช้าแล้ว
แต่พอมาคิดดูดีๆพลังปอดของหมาป่านั้นไม้โคตรแข็งแรงเลย
อันนี้ก็ผมซวย สุดเลย ไอตอนเนี้ยผมซวยสุดละ
ถ้ามีแข่งโอลิมปิกเป่าบ้านได้ทันมันคงได้เหรียญทอง
ไอ skeleton ก็ไม่
โอเคสร้างบ้านจนมืด
ไม่ จองเวรซะโอ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็ม
เอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้หลังคามันต้องต่ำๆหน่อยแล้วก็ปูพื้นให้เรียบร้อยแล้วก็ไปปักไฟรอบๆโอเคจนจะเช้ามืดผมขอแค่ทำแนวยาวๆนี่คือทางเข้าบ้านครับ
โอ้โห นี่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 ผมฆ่ามันครับ ผมฆ่ามัน อันนี้คือการต่อสู้นะครับนี่
ผมจำได้ว่าตอนสร้างครั้งแรกมันต้องเป็นโถงทางเอ้า
นี่ มันไงเอ็งไปเลยไอ้กระด้ว
เฮ้ย นี่มันคุณสยามชัดๆตั้งชื่อให้เลย
ยสัตว์
โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อนำเฟอร์นิเจอร์ไปด้วยคุยไปด้วยนี่แหละบ้านกันเรื่อยๆทางเข้าบ้านผมจำความได้ว่ามันเป็นโถงทางเดินขนาดยาวๆผมเลยทำให้มันยาวตามให้มันเป็นแค่นั้นแหละ
ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบอ่ะ โหไอ้ creeper ไอ้เวน อุ้ย ซึ่งวัน นี้ดีโอ้โหหัวใจและ
อ่าก็คือสวยไม่ได้เลยนะอ้าวใหญ่มากโอ้โหนี่ขนาดชั้นแรกนะเนี่ยเมื่อแปดปีที่แล้วผมสร้างไว้ห้าชั้นด้วย
หัวใจเละไม่เต็ม ไม่เป็นท่า ฆ่าหมูดีกว่าครับ ดีเอ้ยหาม
ไม่สิถ้าฟังความจริงนี่คือปีที่เก้านะ
ไอ้หามไอ้หาม
อืมผมสร้างไว้ตอนนั้นกันนะแต่ก็เป็นห้องโล่งๆนะไม่ใช่ห้องแต่เอกลักษณ์จริงๆของบ้านหลังนี้ก็คือห้องใต้ดินนั่นเองมันจะเป็นห้องใต้ดินที่คุณภาพมาก่ผมเคยยังเนี่ยประตู
เอ็งมานี่ไอ้หามไอ้หามเอ็งมานี่ นี่ นี
trapdoor เอกลักษณ์จัดๆถามว่าห้องใต้ดินขุดยังไงเหรอก็แบบนี้ไงนี่คือบล็อกสีแดงที่พวกเราชอบมาก
นี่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  เอ็งมานี่ นี่ กูไม่ได้กินเองแล้วเนี่ย พอเองชัดๆนี่ได้กินละ
นี่จุดเข้าไปแล้วก็ดำมุด
เนื้อกินเนื้อประทังชีวิตนะครับ
โอ้น้ำตกใต้บ้าน
นี่ได้แล้ว
มีบ้านข้างน้ำตกก็ดูดีแล้วนะแต่มีน้ำตกใต้บ้านนี่คือเท่กว่าแต่ว่าระเบิดมันแรงไปหน่อยผมก็เลยต้องสร้างห้อง
วันนี้ ไอ้ creeper มันระเบิดครับผม ยังสร้างบ้านยังไม่เสร็จเลย
ไว้ชั่วคราว แหมเล่นมาตั้งนานเพิ่งนึกได้ว่าลืมถือดาบถือเอาไว้ในมือผมจะได้นับวันเวลาถูกโอเคเสร็จเป็นหนึ่งห้องที่ใช้งานได้ใต้ดินซึ่งก็คือห้องนอนผมเองครับพื้นที่ส่วนตัวส่วนตัวเสียงสูงบอกลาวันที่เจ็ดด้วยเพราะเราจะไปวันที่เจ็ดตื่นเช้ามาก็ขึ้นมาบนบ้านครับ
เห็นไหมโอ้โห เฮ้ยไก่ ทุกคน เรานะ คือเกมนี้สนุกนะทุกคน เอ้า เอ้า มันมีกี่ชีวิตวะ กูงง ตึ๊ด ตึ๊ด
สวยดีครับ
มานี่ไอไก่เวน
ไอ้นี่มันวางไว้ มันต้องมาวางตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เสร็จเรื่องทั้งหมดผมก็มาสร้างบ้านต่อ
นี่ ได้เนื้อแล้วครับ โอ้โห
โอเคชั้นสองเสร็จสิ้นต่อไปก็ชั้นสาม
ขาดเนื้อครับ เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยชั้นสามเสร็จสิ้นกับอีกชั้นนิดนึงครับ
ผมมีเนื้อหลายชนิด มันเป็นเนื้อซอมบี้
คุณสยามออกมาจากนอกบ้านแล้วก็
นะครับ มันคือเนื้อซอมบี้
บล็อกยาวเลยโอเคต่อไปก็
ผมต้องผมต้องทุบอันนี้ก่อนอะ
ชั้นสี่สิครับ โอเคเรียบร้อย ชั้นสี่รูปทรงมันก็จะดูประหลาดประหลาดนิดนึงผมก็เลยต้องเจาะรูขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้สร้างสิ่งที่ทำหน้าที่คล้ายเสาแต่ด้านในนั้นเป็นบันไดขึ้นบ้านจากนั้นผมก็ใช้เวลาทั้งคืนในการตกแต่งภายในให้มัน
นี่ต้องทุบ อืม นี่ครับ อันนี้คือผม คือลายของผม
ดูสวยงาม
อันนี้คือ
เช็คซิวันที่เท่าไหร่แล้ว
อะไรวะ
โอเควันที่เก้าและนี่ก็คือผลงานที่ผมใช้เวลาสองวันในการสร้างซึ่งก็คือบ้านในอุดมคติของผมเมื่อแปดปีที่แล้ว
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไปสวนสัตว์นาน <laughs> นี่ครับ ชีวิตของผมก็เริ่มมาแล้ว
บอกเลยตาเปล่าเผาไม่พังแน่นอน
อันนี้คือเราจะเอาชีวิตหนึ่งร้อยวันนะครับ
โอเคเริ่มจากด้านนะมาขุดดินพื้นที่จากนี้ดีกว่ามันจะได้ดูโล่งจากนั้นก็ไปทำท่าเรือเอาไว้ใช้แป๊บนึงเดี๋ยวมาแก้เพิ่มเติม
อันนี้วันที่หนึ่งนะครับ ว้าวคลิปอาจจะยาวหน่อยแต่ว่า
และด้วยความที่ว่าพื้นที่เกาะผมนั้นมันมีขนาดเล็กไม่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างมากผมก็เลยต้องสร้างพื้นที่พิเศษในการเลี้ยงสัตว์ขึ้นมา
สนุกแน่นอนครับ อืม อันนี้เอาชีวิตรอดมาในไม เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยนานหนึ่งร้อยวันอุ้ยหนึ่งร้อยวันใน Minecraft Thail นะครับนี
ซึ่งแน่นอนครับผมทำเกษตรจากนั้นก็มาฟาร์มวัวเพิ่มเติมแต่ฟาร์มวัวเฉยๆไม่พอครับมันต้องมีพื้นที่พิเศษสำหรับเลี้ยง่แกะด้วย
เป็นไง
มันจำเป็นต้องมีพื้นหญ้าให้แกะกินหญ้าได้ด้วย
วันที่หนึ่งนะครับผมก็
และก็ได้เวลาตามหาสัตว์เสกเอามาดูธรรมดาเกินไปให้ผมนั้นลากมันมาด้วย
เออ ผมก็ตัดไม้นะครับ แล้วเจอหมู
แล้วก็วางให้ตรงผิวระบบนะ
ไม่รอละฆ่าหมูแม่งเลยฮัม
รอบนี้การขนส่งปลอดภัยแน่นอนเพราะผมใช้น้ำยาเทพเต่า
โอ้โห
มันก็เลยตกจากที่สูงให้แกะน้อยลง
ฆ่านะครับ
ส่วนหมูนั่นหรอผมขี้เกียจหาเสกเอาเลย
คือ ผมผมมีของเต็มจนเครื่องแหลกเลยนะครับ
แล้วก็ได้เวลานอน เช้าวันที่สิบเอ็ดครับผมคลิปนี้เป็นความละเอียดสี่เค
โอ้ยหนูไอหมูเวนหนีทำไมเนี่ย
นะใครเปิดได้ก็ลองเปิดดู
ไม่อยากเป็น
แล้วก็ได้เวลาลุย master ท่าเรือใหม่ให้มันใช้ไรขึ้นกว่าเดิม
ไม่อยากเป็นอาหารของเองนะเว้ย อะไร
ซึ่งสิ่งที่ต้องมีก็คือ slab นั่นเอง
อืม เฮ้ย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 หาเรื่องเหรอ
จากนั้นก็บล็อกไฟเอาไว้ต่อขึ้นขอบสะพานแล้วก็แคมป์ไฟห้องดับนั่น
อ่าหาเรื่องเหรอ อ่าหาเรื่องเหรอ
ตกแต่งให้เป็นขอบสะพาน
นี่นี่นี่เอ้ยเอา
แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยอ่ะมีโคมไฟด้วย
ไอ ไอหมูตัวนี้มันไม่มีเนื้อมันผอมมาก
เสร็จเรียบร้อยครับผมผลงานทั้งวันท่าเรือที่สวยมากกลับมาที่ห้องใต้ดินอีกครั้งรอบนี้ผมจะไม่ใช้บันไดดินลงไปด้านล่างอีกต่อไปเพราะว่าผมจะทำขั้นบันไดให้กับมันเวลาขึ้นลงมันจะได้ดูสวยงามโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เพราะ อ๋อเราเก็บเนื้อแล้วนี่ลืม พื้นอันนี้เราเก็บแตงโมนะครับ เพราะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้หำ แป๊บนึงผมเก็บก่อนเด้ไม่ถือแล้วแตงโมเนี่ย
ผมมีแผนว่าผมจะแต่งห้องใหม่ให้มันดูสวยงามขึ้นผมเลยรื้อเฟอร์นิเจอร์เก่าออกทั้งหมดจากนั้นก็ขยายเพดานบ้านซึ่งผมมีแผนว่าผมจะทำระบบเปิดปิดไฟด้วยใช้เวลาวางเฟอร์นิเจอร์สักพักหนึ่งคือมันเป็นงานละเอียดยิบย่อยอะนะผมก็เลยใช้เวลานาน
นี่เป็นไง นี่ ผมเก็บแตงโมไปประทังชีวิตนะครับ เพราะว่าแตงโมเป็นของโปรดด้วยเฮ้ยนกแก้ว นกแก้วนกแก้วทุกคน
โอเคประมาณนี้แหละสำหรับห้องนั่งเล่นจากนั้นก็ทุบหน้าต่างชั้นสองออกแล้วก็วางหลังคาสำหรับระบบเปิดปิดไฟ
สวัสดีครับ เออหวัดดี เอ็งชื่ออะไร
เหมือนจะลืมอะไรบางอย่างสำหรับห้องนั่งเล่นผมก็เลยมาทำโซฟาให้มัน
อืมเจสติน เชื่อ ชื่อโคตรคุ้นเลย
ดูดีขึ้น
แต่เอ็งไปเลยเอ็งไปเลย
ประมาณนี้ และด้วยความที่ว่าห้องนั่งเล่นของบ้านผมนั้นมันกินพื้นที่ไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของบ้านผมเลยต้องสร้างห้องใหม่ให้กับบ้านเอาไว้ทำห้องอื่นได้นอกจากห้องนั่งเล่น
รำคาญเองเว้ย เอ้า ตอนนี้แบตผมก็น้อยแล้วนะครับโอ้โห อเมเชียเฟียฟ้าเต็มคาราเบ ล
ขยายห้องเสร็จก็ได้เวลาทำวงจรหลอดไฟภายในบ้านมันก็ทำได้หลายวิธีนะแต่ผมขอใช้วิธีนี้ดีกว่ามันเป็นวิธี basic สำหรับการใช้
นะครับโอ้ยเซ็งเกิน เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล นะครับ
redstone เลยนะ
เดี๋ยวขอชาร์จแป๊บนึง
ระบบหลอดไฟภายในบ้านดูเหมือนว่าการขยายบ้านผมรอบนี้มันจะทำชั้นสองผมหายไปทั้งหลังและชั้นสามมาแทนชั้นสองแทนทดสอบระบบเปิดปิดไฟโอีเคผ่านไหนๆก็ทำระบบเปิดปิดไฟแล้วทำอีกที่หนึ่งจะเป็นไรไปโอเคเรียบร้อยแต่บ้านมันดูโล่งๆไปฮะก็เลยใช้เวลาตกแต่งมันสักหน่อยผมไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีนี้มันคืออะไรแต่มันทำให้บ้านดูดีขึ้น
โอเค ชาร์จเข้าแล้ว นี่นะครับ บ ด โอ้โห แตงโมโคตรเยอะทุกคน มากินกันเลย งำงำงำ งำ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 โอเค อันนี้คือ
อ่ะเอาเท่านี้ไปก่อนด้านในยังสร้างไม่เสร็จจากนั้นก็ไปปูพื้นต่อที่ห้องใหม่
เอออะไรวะเนี่ย อันนี้คือใช้ชีวิตแบบไม่ต้องใช้
แล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ใช่แล้วผมนะนี่คือห้องครัวสร้างไปสร้างมาห้องมันมืดครับผมก็เลยออกมาทำวงจรหลอดไฟในห้องก่อนแต่อยู่ด้านนอกนานเเกินไปให้ผมนะ
เราต้อง แบบเจ๋งๆไปเลย นานหน่อยนะ คน ตอนเนี้ยโอ้โห ตรง
เห็นสภาพบ้านตัวเองแล้วรับไม่ได้
ไอ้ฝีอันนี้ฝีมือของไอ้ creeper เลยนะครับ
ใส่เคสให้บ้านหน่อย แหมเอาจนเช้าเลย
เอ้ย
มาตกแต่งต่อนอกจากโซนทำครัวแล้วสิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือโซนกินข้าวนั่นเอง
ไอ้ creeper นี่ก็กวนตีนผมไม่เลิกเลย
ทำโต๊ะให้เรียบร้อย ถังขยะต้องมี และเช็คระบบเปิดปิดไฟ
มา
จึ๊บ
มาเดี๋ยวผมขอเก็บบล็อกก่อนนะครับ
โอเคใช้งานได้ เสริมอีกนิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันมืดเกินไป
แล้วก็ เออเอาบล็อกนี้
แล้วก็มา remaster ชั้นสองให้มันดูดีขึ้น
นะครับ
หลังจากที่เอาไปเล่นระบบวงจรไฟหมดแล้วใส่เคสตรงหลังบ้านให้เรียบร้อย
นี่ นี่ นี่เป็นไง
โอเค
มาหมดเลย
อย่างน้อยก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ในอนาคตชั้นสามอาจจะหายไปและกลายเป็นหลังคาก็ได้
อันนี้คือเยอะอยู่นะ อันนี้คือผม ยังสร้างไม่เสร็จดู
ช่วงแรกๆก็วางโคมไฟไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้ทำมันหลัง
ผลงานใน creeper
แล้วก็ได้เวลาทำชั้นบันไดจากชั้นสองลงไปชั้นใต้ดิน
โอ้โห ผลงานใน creeper ทำให้เครื่องผมมัน lag ครับ
มันก็จะเดินวนๆหน่อยแต่รับรองมันใช้งานได้ โอเค test ให้ดูแล้วกัน
เหตุการณ์ไม่คาดฝันโอ้โห
นี่ได้อยู่ ห้องใต้ดินมันค่อนข้างแคบนะ
ไม่สร้างและไม่อยู่แล้ว
ในอนาคตผมต้องขุดเพิ่ม
เราไม่เอาละบ้านเนี่ย
ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าบันไดมันใช้เวลาทำทั้งวัน
ทำให้ทำให้ชีวิตเราโคตรเซ็งเลย
จนมืดเลย
มีแค่แตงโมลูกเดียวโอ้โห
เช้าวันที่สิบหกครับอยู่แต่ในบ้านมันไม่ดีเลยออกมาทุบหญ้าได้ด้านนอก
จะบ้ากระมัง
จากนั้นก็ไปไล่วางบล็อกดินให้เกาะมันดูสภาพสมบูรณ์มากขึ้น ตอนยังไม่วางมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำหน่อย
นี่นะครับเพิ่มความเร็ว speed boost speed boost
ส่วนขอบตรงแม่น้ำ ผมตกแต่งด้วย smooth stone slab ตอนแรกก็กะว่าจะทำทั่วเกาะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็เว้นไว้สักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าบางจุดผมจะทำเป็นชายหาดดินโอเค
เออเดี๋ยวนะ
ประมาณนี้แหละ เช้ามาผมก็ได้สังเกตอะไรบางอย่าง
มา
มันมีเกาะบางจุดที่สภาพพื้นที่นั้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ตอนนี้ เฮ้ยแตงโมผม
ผมเลยกะจะนอนซ่อนซะหน่อย
ลืม
แล้วก็ปู slab ไว้ด้วย
watermelon กินโอเค
และก็เสร็จไปที่เรียบร้อยมาดูภาพมุมสูงกัน
อร่อยมาก
เป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์มาก และก็ได้เวลา renovate ชั้นสองครับผมชั้นนี้ไม่มีอะไรมากนะผม
นี่ไง
มีแค่ห้องนอนแล้วก็ทางเดินโล่งๆอีกนิดหน่อยแต่สิ่งที่ต้องมีแน่ๆก็คือระบบเปิดปิดไฟ
มาเดี๋ยวผมก็มาฆ่าวัวกันเลยนะครับสองตาติดติด
บอกลาชั้นสามได้เลย เพราะงานนี้ต้องขยายเพดานแอบเสียดายนะเดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นอย่างอื่นแล้วกันชั้นสามเสร็จเรื่องทั้งหมดก็มาตกแต่งห้องนอนครับผมนะเป็นห้องนอนที่ไม่ได้นอนทำจนเช้าเลย
ปุ๊บโอเค วิเกือบถูกละ ลูกวัวจ้า ขอ ตีเองหน่อยเด้เฮ้ย เฮ้ยโหยตีเองหน่อยเด้
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยกูจะทำเนื้อวาคิวเว้ย
น่าอยู่ในห้องตัวเอง และก็ได้เวลาทำระบบเปิดปิดไฟให้ชั้นสองบอกเลยงานนี้เก็บรายละเอียดอย่างดี
กูจะทำเนื้อวาคิวกูทำเนื้อวาคิวเว้ย
ต้องใช้งานทุกที่
เองนี่
ห้องนอนก็เช่นกันแต่ละจุดจะมีปุ่มเปิดปิดไฟเป็นของตัวเอง
เอง นี่ไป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  เองไป เองไปยังไงยังมากวนตีนข้าเครื่องข้าแหลกล้นเนี่ย
เสร็จภารกิจทั้งหมดก็มาเคลียร์ชั้นสามออก จากนั้นก็ปิดงานชั้นสองโดยการทำพื้นที่คล้ายๆกับหลังคา
บา ยตูม
test ระบบเปิดปิดไฟใช้งานได้
บายบาย แกทำอะไรลูกฉัน
และก็ได้เวลาทำหลังคาแบบจริงๆจังๆ เป็นขั้นบันไดที่ทำมาจากหิน deepslate tile ผมใช้เวลาสักพักใหญ่ๆอะในการทำความเข้าใจกับมันเพราะตัวบ้านเองมันก็ออกแบบมาได้ดูประหลาดอยู่นะ
ฆ่าแกไง ฮะ เอาไอ้แม่หาย แม่มันหายโอ้โห
มันคือบ้านผมที่เคยส่ร้างเมื่อเก้าปีที่แล้ว
นี
แต่เอามาสร้างอีกรอบ
โอเค
และปรับแต่งให้มันเข้ากับยุคสมัย จากนั้นก็อัปเกรดมันด้วยเพราะตอนนี้มีความรู้แล้ว โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นบ้านที่ผมภูมิใจมาก ขนาด creeper ยังอยากมาอยู่ด้วยเลย ไม่สิ มันจะระเบิดบ้านผมต่างหากผมชอบห้องนอนนี้มากเลย ลองเปิดปิดไฟดิ จึ๊บ สุดยอด สร้างแต่บ้านนานเกินไปแล้ว มาทำกำแพงใบไม้ดีกว่า มาดูภาพมุมสูง โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนจุดที่ยังไม่วางผมจะทำเป็นหมู่บ้าน
วีอันนี้จุดนี้อันตรายนะ
ทั้งเกาะมีแค่ผมคนเดียวมันก็ดูยังไงยังไงอยู่
ไปดีกว่า
แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีพื้นที่ก่อนจากนั้นก็กำแพงใบไม้
เดี๋ยวเราต้องทุบไม้ต่อนะครับ
แล้วก็ปักไฟให้เรียบร้อยเดี๋ยวแล้วก็มานอนผมนะอุตส่าห์สร้างทั้งวันไอ้ห้องนอนเนี่ย
แล้วต้องเราต้องหาไอ้ที่ไม้ ไอ้ไม้ตีเด็กนะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดได้เวลาวางโครงบ้านในความคิดแรกๆของผมผมมีแผนว่าผมจะสร้างบ้านหลายๆหลังแต่ดูจากสิ่งที่ผมสร้างแล้วมันสร้างได้แค่ไม่กี่หลัง
ไอ้ไม้ตีเด็กเพราะเพราะว่าเราจะสร้างดาบนะครับ ผมรู้แต่ว่าจะเป็นดาบสีน้ำตาลนะมันไม่ใช่
ผมเลยตัดสินใจทำเป็นมี center แทน มันจะได้จุวิลเลเจอร์ได้หลายๆตัว
ไม่ใช่อะไรหรอก ทุกคนผมไม่อยากใช้ชีวิต
แล้วก็ปลอดภัยด้วย จากนั้นก็ทำแพน้ำไว้ด้วยเผื่อมันอยากออกมาเดินเล่นเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอย่างเช่นโคมไฟ
หนึ่งร้อยวันแล้ว อันนี้คือขอเปลี่ยนกฎคือผมไม่ใช้ชีวิตหนึ่งร้อยวันแล้วได้ไหม
แล้วก็แปลงผักสำหรับทำการเกษตรเอาไว้ให้อาชีพ farmer ต้องมีทางเดินด้วย
อุ้ยทุกคน อนุญาตว่ะเอ้ยนิสัยดีมาก
ไม่งั้นไม่ใช่หมู่บ้าน อ้าวลืมพรวนดินปลูกไว้รอเลยละกัน
นี่
กว่าจะจัดการอะไรเสร็จข้าวโตก่อนพอดี
ไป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 เองอ่ะเองอ่ะไอ้บัวเบน
วางเตียงนอนให้เรียบร้อย จู่ๆชาวบ้านก็เกิดขึ้นสองตัว
เองโดนฆ่าแน่นี่ได้ได้เนื้อวาคิวแล้วครับ
โอเคได้เวลาพักผ่อนสร้างเองนอนเองนักเลงพอ ได้เวลาแจกอาหารเช้า
ไอไออันที่อร่อยที่สุดคือเนื้อวาคิว
อ้าวตกใจขนมปังเหรอ
อืมดำ
ไม่เป็นไรครับให้อีกตัวก็ได้ตัวนี้อาชีพ
ดำน้ำครับดำน้ำ
farmer มันต้องมีเมล็ดข้าว แล้วก็อาหารสำหรับใช้กิน
นี่
แหมสร้างแต่บ้านมาสิบห้านาทีแล้วมันต้องออกไปทำอย่างอื่นบ้าง
โอ้ยเฮ้ยหยุดอะไอ้บักหำ
อย่างเช่นการทำ achievement ซึ่งผมขอเริ่มจากใน Nether ก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ก็ตอนบ่ายเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอเค เข้ามาใน Nether ซึ่งผมก็ค้นพบว่า มันก็อยู่ในหลืบเหมือนเดิมเหมือนประตูที่แล้ว
นี่
แต่ว่ารอบนี้มันทำอะไรผมไม่ได้แน่นอน เพราะว่าผมจะสร้างทางเดินด้วยตัวเอง โดยการ
นี่เครื่องผมแหลกเลยทุกคนเห็นไหม ตอนผมใช้ความเร็วเนี่ยเครื่องมันของผมเนี่ยก็ชอบแหลกอ่ะ
โอเคเท่านี้ก็น่าจะกว้างพอ
เห็นไหม
ไหนๆก็มาแล้วขอสำรวจโลกหน่อยละกัน
ตอนผมใช้ไอ้วิ่งแบบหน้าเครื่องผมมันจะชอบแหลก
โอ้เจอปราสาทหนูตัวละเล่นทีไรก็เจอมันทุกทีขอแก้เผ็ดเอาหน่อยละกัน วางมันด้วยมือเนี่ยโอเค
ไป
จุดเข้าไป เราดูผลงานกัน
อือหือ
มันจะระเบิดในสามสอง
เต็มคาราเบล หาเราอยากเราอยากเจอหมู่บ้านเว้ย
ทีนี้เบาจัง
เพราะว่า
ไปหา Nether Fortress ดีกว่าหมดทางไว้ก่อนเดี๋ยวหลงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสามพัน
เรา จะปล้นคนอื่นว่ะแต่แต่ว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมันไม่มีหมู่บ้าน
ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โคตรบ้า
และในที่สุดผมก็เจอสักที เป็น Nether Fortress ที่มีขนาดใหญ่มากตอนผมอัดเสียงอยู่ถ้าได้ยินเสียงตูมตามไม่ต้องแปลกใจนะครับ
Minecraft นี่มีทุกอี พีนะรวมถึงเวอร์ชันอื่น
ตอนนี้แถวบ้านผมมันเป็นเทศกาลจุดประทัด
ก็เป็น Minecraft นะ
แต่เรามาจุดในเกมแทนไม่รบกวนคนอื่น
ไอ ไอ ไอตัวอะไรนะ
เล่นกับมันสักหน่อยแล้วกัน ฉับฉับ
ไอ
จึ๊บ อ้าวเป็นผม Wither ได้
ไอนั่นนะครับคือเออ
เสร็จภารกิจที่ Nether Fortress แล้วครับผมมาผมจะฝากผลงานไว้ที่นี่
อันนี้คือ Minecraft เหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็น Minecraft แตกต่างกันมันเป็น Minecraft ไทยนะครับแต่ผมก็ใช้ชื่อ Minecraft อีพีต่อไปนะครับเออ
วางไปเรื่อยๆโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยที เอ็น ทีทั้งหมดนี้มันถูกวางด้วยมือผมล้วนๆโอเคจัดไป
อี พีเนี่ยแหละ อุ้ยอะไรวะ อุ้ยอะไรอะ ขอลองดูหน่อยดิ ดูดู
เล็กน้อยกว่าที่คิดฮะ
What
โอเค ทำ achievement ต่อมาดีกว่า นั่นคือ respawn anchor อืม เรียบร้อย
หืม
มันคือจุด set spawn ใน Nether แต่ถ้าเอาไปใช้บนโลกมันก็จะระเบิด
ทุบเละเป็นโจ๊กเลยทุกคน อือหือเห็นแล้วอยากกินเนื้อวาคิวเลยทุกคน
ดูซิเหลืออะไรบ้าง อีกเยอะ Return to sender โอเค อันนี้ไม่ยาก
เต็มคาราเบล
แล้วต้องมี ghast หนึ่งตัว
ไป
เปลี่ยน game mode แล้วก็ยิงลูกไฟให้โดน
สุดยอด Amazing เฟียวฟ้าวู้ เฮ้ย เสือดาวทุกคนเสือดาวเราจะไล่
แหมพอพอถึงตัวก็ฆ่ามันนะแค่นี้จิ๊บ
ตีเสือดาว
ส่ง ghast ไปที่ overworld และฆ่ามันซะ
เอ็งไปเนี่ย มานี่เลย
อย่างแรกก็ต้องมีประตู Nether ขนาดใหญ่ระดับครึ่งโลก
มานี่ไง
โอเค ประมาณนี้แหละไหนลองเข้าไปดูซิว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน
มานี่เลยนี่ เอ้า
จึ๊บ
ไอ้บักฮานี่
เดี๋ยวนะ มี challenge นี้อยู่เหรอ Ghast ที่อยู่ใน Nether ต้องไปที่ Overworld จากนั้นก็เข้าประตูมิติ
ไอเสือดาวที่จับยากนะเนี่ย
แล้วก็สอยมันซะ
เสือดาวที่โคจับยาก
ถ้าทำจริงอันนี้ก็ยากอยู่นะเนี่ย หา Ancient Debris เหรอ โอเค จัดไป
ดีเป็นไง
โอเค เจอแล้ว แลกเปลี่ยนกับหูลิงอ่ะเอาไปโอเค
นี่ไงผมตีเสือดาวได้แล้ว
เรียบร้อย ใช้งานเบ็ดติด buff fungus ให้ Strider จึ๊บ
เป็น
โอเค เรียบร้อย
ดูว่าเสือดาวตาย
ตามหา biome Nether ให้ครบ
ยังไงผมไม่เคยตีเสือดาวเลยอันนี้ผมตีเสือดาวครั้งแรกในชีวิตนะครับ
จะว่าไปแล้ว fortress นี่ใหญ่มากเลยนะ สักสักหน่อยแล้วกัน โอเค จัดไป
อันนี้อันนี้คือเสมอว่าเป็น เป็นแบบครั้งแรกในชีวิต เออ เฮ้ย โคตรเจ๋ง ไอไอ ไอบัง ไออะไรนะ
นี่ขนาดมาด้วยมือนะเนี่ย
ผมลืมละ
แม้มีให้เลือกเยอะจังเลยทำในเกาะดีไหม
มา
มาดูวิลเลจเจอร์ดีกว่าสงบสุขดี
ดาบผมอะ สู้ชีวิตเว้ย
สร้างเกาะ Nether ให้ครบ
ไม่ให้สเตลิ
โอเค เรียบร้อย
ตันมายิงเราด้วยเพราะว่า
มาทำสิ่งที่ไม่เคยทำในซีรีส์ hardcore เลยดีกว่านั่นก็คือการไปแมนชั่นนั่นเองในเกมที่ผมยังไม่ไปเพราะมันไกลมาก
เราเบื่อมันละ ไอ้นี่ก็มองกูจัง โอ้ย
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง
ดูสภาพมองกูจังไอเสือดาวเนี่ย
ซึ่งอย่างแรกที่ต้องทำก็คือการไปนอนที่เตียงสีดำครับผมนะ save ไปก่อนรอให้ฝนมันตก จากนั้นก็ได้เวลาออกเดินทางด้วยความเร็วชนิดที่ว่าโหลดหนังแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว
เออผมเปลี่ยนละขอเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปจะยาวหน่อยก็
ถ้าถามว่าเร็วแค่ไหนเหรอ ประมาณ หนึ่งพันบล็อกภายในสามวินาที
ไม่เอาอ่ะผมจะใช้ชีวิต
เจออะไรประหลาดๆระหว่างทางนิดหน่อยก็คือ Badland Villa โอเค
ใช้ชีวิตนิดนึงก็ได้เนาะ
ถึงแล้วแมนชั่น โดยทั่วไปแล้วมันจะอยู่ห่างจากจุดเกิดประมาณ
เอ๊ะ เอ
หนึ่งหมื่นบล็อกขึ้นไปแต่ช่างเถอะใครสนล่ะไหนๆก็มาถึงแล้วสำรวจแมนชั่นด้วยความเร็วสูง
คืออะไรวะ ไอ้ซอมบี้เวนนี่
มันก็เหมือนกับแมนชั่นปกติทั่วไปแต่มันดันมีการเผาไหม้เกิดขึ้นแมนชั่นนี้มันคงอยู่ได้อีกไม่นาน
อ๋อลืม นี่
ผมก็เลย summon Wither Boss ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ซอมบี้มา
จะเอาไว้ใช้ทำแมนชั่นแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยทำลายข้าวของเท่าที่ผมต้องการ
หนีดีกว่าไอ้เสือหนีแล้ว เอ็งหนีแล้ว
ผมก็เลยเก็บมันซะ
ไม่ เร็ว
ใช้วิธีนี้น่าจะพังได้เยอะกว่า
โอ้ยซอมบี้มันจะเซ็ตยอผมแล้วทุกคนช่วยด้วย
โอเคไฟกำลังมาพอดีเลย
ทุกคนช่วยด้วยซอมบี้มันจะเซ็ตยอผมแล้ว
ได้เวลาเปิดพิธี อ่าโอเคสามสองหนึ่งปุ้ง
เดี๋ยวผมขอ ประกอบดาบ ไอ้ฮัม โอ้ my god
แหมก็ผมขี้เกียจวางหลายชั้นนะ อีกสักนิดก็ได้
มา เดี๋ยวผมขอ
ชื่อสัจจะพลังที่ตัวคุณ
ไอ้บล็อกไอ้บล็อกอันเดียวเนี่ยผมขอละ
โคจีกระทิงแดง
นี่ไงบล็อกนี้ผมมีด้วยนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ซอมบี้มันลงมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ไม่บอกผมเลย
เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันผมไม่ได้มีธุระอะไรกับมันนะ
ไอ้ซอมบี้มันไม่บอกผมเลย
ส่วนขากลับ ผมขี้เกียจบินละ ไปที่พิกัดสูงๆดีกว่า
วางไม่ได้ไอ้บักฮัม
มาโผล่อยู่บนยอดเขาสักที่หนึ่ง แต่ที่แน่ๆมันมีบ้านหลังแรกของผมอยู่ ใช้เป็นที่นอนแล้วกัน แล้วก็ออกเดินทางต่ออย่างรวดเร็ว
เอ้า ทำไมมันตีไม่
ถึงบ้าน biome swamp เป็นที่เรียบร้อยครับผม
ได้วะ ไอ้เวนช่วยกูด้วย
วิลเลเจอร์ที่นี่มีลูกแล้ว หลังจากได้ Nether Star มาผม้ก็มาทำแท่ง
โอ my god
beacon ซึ่งจะเป็นขนาดที่ทรงพลังที่สุดแรงกว่าเดิมหกเท่า
ชีวิตใหม่ของผม
ลองอัญเชิญพลังทุกอันโอ้โหเอฟเฟกต์เต็มเมนูเลย
หมาเห่าเต็มเต็ม
ทรงพลังจัดๆกระโดดสูงด้วยนะ
นะครับ โอ้ไอ
นี่ไง จากนั้นผมก็ลองปรุงยาเพื่อรับ
ตุย
achievement
ตุยเกิดใหม่
นี่ได้มาละ ปิดท้ายด้วยการทำทางเดินเข้าสู่หมู่บ้าน
อ๋อมันตีไม่ได้อะทุกคน
แล้วก็นอน
เกิดเรื่องปัน
วันที่สิบแปด ผมมีแผนว่าผมจะทำพื้นที่การเกษตรขนาดใหญ่ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเกาะนี้
โอ้โห คนสวยแล้ว โอ้
ผมก็ เปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วก็มาขุดดินเพราะว่างมากจากนั้นก็ทำกำแพงใบไม้เพื่อความสวยงาม
ยสวยแล้วอุตส่าห์แต่งตัว เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นผมไม่สามารถทุบบล็อกได้อีกต่อไป
แล้วก็พรวนดินเพื่อกลบ โอเค ประมาณนี้เราจะแยกออกจากกันสองฝั่ง
โอ้ยทุบไม่ได้ว่ะ
ฝั่งหนึ่งปลูกข้าว และอีกฝั่งหนึ่งก็ปลูกบีทรูทกะเอาความสวยงามล้วนๆไม่ได้จะอะไรทั้งนั้น
มันทุบไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ดูด
โอเคเรียบร้อย
ิ
วันที่ ยี่สิบเก้าครับผมแถวบ้านผมฝนตกอาจจะได้ยินเสียงฝนดังนิดนึงนะ
ดู อะไรวะเนี่ย
ผมกลับมาที่ห้องใต้ดินเพื่อที่จะทำการ renovate
อันนี้เริ่มหัวร้อนแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิม และระบบเจ๋งๆอีกเพียบ ถ้าผมสร้างทันร้อยวันอะนะระบบเจ๋งๆที่ว่ามันต้องมีแท่น
ดู
beacon ซะก่อนไม่งั้นระบบเจ๋งๆพวกนี้จะไม่เกิด beacon ห้องใต้ดินโคตรเท่เลย
เนี่ยกำจัดซอมบี้ไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหม กำจัดซอมบี้ไม่ได้เลย
แล้วก็ได้เวลาของเราแล้วสิ จากนั้นก็ขยายทางเดินให้มันอ้อมเป็นวงกลม
ดู โอ้โห
ก็คือห้องใต้ดินผมมันมีน้ำตกใต้บ้านอะนะผมก็เลยจะทำมุมอ้อมให้จุดที่น้ำตกอยู่กลางห้อง
ช่วยด้ว ย คลิปนี้ผมต้องขอลาก่อนนะคะ
วางวงกตให้เรียบร้อย
บ๊ายบาย